สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งจากเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้า วันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชมรถ เพลาลอยคันนี้นะคะ ก่อนไปดูรถนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผึ้งด้วยนะคะ TOYota REVO เครื่อง 2.8 Entry นะคะ รถเพลาลอยนะคะคันนี้ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทค่ะ รถปี 20 นะคะ นี่สภาพสวยๆเลยนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าเดิมๆเลย มาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ ลูกค้า เครื่อง 2.8 นะคะ สภาพรถสวยนะคะ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ เพลาลอยนะคะ บรรทุกได้ 5 ตันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ มองหารถใช้งานอยู่นะคะ อันนี้มาพร้อมกับคอกเลยนะคะ มันมีคอกใหม่ให้ลูกค้านะคะ นี่โตโยต้าจากศูนย์นะคะ รีโว่ ค่ะ อันนี้จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ตัวนี้ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้ากระจกไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ นี่ อันนี้เลขไมล์จากศูนย์นะคะ ตรวจสอบได้ไมล์น้อยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำค่ะลูกค้า เห็นไหมคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อ สอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวผึ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ